สำหรับสุดหล่อคนไหนนะที่กำลังมองหาร้านกด game pass ราคาดีนะครับผมขอแนะนำนะครับร้าน Fz Shop นะครับร้านสุดโหดนะครับรับจบทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง Roblox นะครับไม่ว่าจะกด game pass rate หกนะครับ map Blue Lock Rival นะครับหรือว่า map Anime Adventure นะครับหรือจะกด game pass map Blox Fruits นะครับหรือไม่ก็ผลปีศาจ map Blox Fruits นะครับโอ้โหคือแบบว่ามีครบทุกอย่างเลยนะครับใครสนใจนะครับลิงก์เพจ Facebook ใต้คลิปนะครับกับลิงก์เว็บนะครับ ตอบไวสะดวกรวดเร็วโอ้โหร้านสุดโหดนั่นแหละทุกคนอย่าลืมไปตามกันนะไปละสวัสดีสุดหล่อโอปป้าทั้งหลายด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ ReFlexz นะครับวันนี้อยู่กับ map The Strongest Battlegrounds เช่นเคยนะครับโอ้โหเราก็หายหน้าหายตามานานนะสำหรับ map นี้นะครับคือช่วงนี้นะผมเพิ่งกลับมาเล่น map นี้ในรอบเดือนหนึ่งนะแบบว่ามาฝึกฝีมือมาเล่นเดี๋ยวให้แก้เครียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูจะเครียดหนักกว่าเดิมก็ไม่รู้นะ แล้วคือมี FC มาท้าผมตามเคยนะเยอะมากนะวันละสิบกว่าคนนะครับหรือไม่ก็แบบว่าพวกแบบ FC ดีๆก็มีนะแล้วก็ FC เหี้ยๆนะแต่คลิปนี้ไม่มี FC เหี้ยๆโกนส้นตีนไงไม่มาท้าผมไม่พอแม่งเสือกโกนส้นตีนจัดอะแม่งโคตรเรื้อนอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมจะรับมือยังไงไม่พูดเยอะเจ็บคอนะไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โหแล้วกูพูดซะเร็วเลยโหลมากันที่เริ่มเรื่องนะครับผมกำลังตีไก่กระต๊อกใน map นี้อยู่นะแบบว่าตีไปเรื่อยๆนะแบบว่าหาตีไก่ไงเพราะกูเก่งแต่กับไก่ไงช่วงนี้มือกูตกอะต้องตบไก่หน่อย แล้วก็มี FC คนหนึ่งนะครับเดินมาตีผมนะครับผมก็งงนะแบบว่าไอ้ที่มันเป็นใครวะแม่งแต่งตัวแบบว่าแม่งนึกว่าจะไปกรีดยางอยู่ใต้นะแม่งใส่อีโมงด้วยแล้วมันก็ถามว่าเฮ้ยใช่ตัวจริงเปล่า FC นะครับโอ้โหกูเจอ FC ว่ะผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ทำบอกว่าคือเวลามีใครมาทักผมแบบนี้ผมจะบอกว่าผมเป็นตัวปลอมไม่เพราะผมขี้เกียจคุยกับพวกมันเว้ยคือบางคนไม่ชอบท้าแบบท้าไม่หยุดแต่แต่ผมขี้เกียจอะผมก็เลยบอกว่า ตัวปลอมครับตัวจริงนั่งชักว่าวอยู่
你上！你上！你上！
FC คนนี้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแม่งเดินตามผมไม่หยุดเลยนะแล้วก็ถ่ายคลิปผมนะแบบทำเป็นถ่ายมันคือกูเป็นใครวะซุปตาแม่งถ่ายกูไม่หยุดเลยให้คุณนึกว่านักข่าวจากไทยรัฐเอ้แม่งถ่ายกูอย่างเดียวเลยแล้วก็ตาม step นะครับเขาจะทำการพิมพ์ว่าหนึ่งหนึ่งเป้านะครับโอ้โหแล้วช่วงนี้ฝีมือผมยังไม่มานะผมผมยังเล่นกระจอกอยู่เว้ยผมไปทำการเมินนะเมินแบบ sigma แบบโรนัลโดนะครับผมก็ทำการเดินหนีออกไปนะครับ ในขณะที่ผมกำลังตีไก่ เค เอฟ ซี อยู่นะครับ FC คนนั้นนะครับก็ได้ทำการซุ่มดูอยู่ในความมืดนะครับ แล้วพอผมกำลังจะปิดชีพไก่ที่ผมตีมาตั้งนานนะครับไอ้เหี้ยแม่งลัดกูเฉยเลยโอ้โหหลังจากนั้นนะผมก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนส้นตีนกูละ ผมเลยทำการยืนอยู่นิ่งๆนะครับแล้วมันก็ทำการถ่ายคลิปแล้วก็พิมพ์ว่าหนึ่งหนึ่งเปล่าครับหรือกลัว
หนึ่งหนึ่งเปล่าครับ หรือกลัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบกอะนี่แกไม่รู้อย่างนั้นเหรอว่ากำลังพูดคุยกับใครอยู่อะเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนแกเองแบกอะซาสึเกะผู้นี้จะสั่งสอนแกเองเจ้าเด็กน้อยไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนหลังจากที่มันทำการพิมพ์ท้าทายซาสึเกะคุงผู้นี้นะครับผมก็ได้ทำการรับคำท้าของมันนะครับแล้วก็ทำการให้มันนับนะครับตามกฎของ The Strong Battleground หนึ่งหนึ่งนะครับคือการนับสาม สอง หนึ่งแล้วเริ่มนับแต่เฮียนี่นะแม่งไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูเลยมันจะเกรียนยังไงนะครับ มันก็ได้ทำการนับนับสาม สอง และแม่งเริ่มเลยนะครับโอ้โหมึงจะรีบหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
นี่แบบพ่อเหรอ พ่อ พ่อไปอยู่ไหนมา
นับจากนี้นะครับฉากต่อสู้แห่งศักดิ์ศรีนะครับก็ได้เริ่มขึ้นนะครับ เป็นการต่อสู้ที่ตึงมือมากนะเพราะกูเล่นไม่เป็นนะครับเพราะฝีมือผมโตจัดเลยนะครับทำให้ผมสู้กับมันนานมากนะครับต่างฝ่ายต่างตอบโต้นะครับโอ้โหแบบว่าสู้กันจนแบบว่าง่ามตูดเก่งเลยนะครับคือมันตึงจริงนะครับนี่กว่ากางเกงในจีสติงนะครับ แต่สุดท้ายนะครับผู้ชนะก็มีได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น <laughs> บ้าอะเฮ้ยกูเป็นที่อะไรกับคำว่าบ้าการเนี่ยเฮียพูดไม่หยุดเลย การต่อสู้นะครับได้ดำเนินไปถึงปลายทางสุดท้ายนะครับ ผมไปทำการปิดฉากมาด้วยท่าสามนะครับ โดยการสแปมนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ ReFlexz แม่งสแปมไอ้ควายสแปมชนะเขาไอ้ควายมึงภูมิใจไป ReFlexz ไอ้โง่ไอ้กากไอ้สุดหล่อไอ้อันดับหนึ่งไอ้ไอ้ตึงเอ้ย ที่ผมจะบอกก็คือ สแปมแล้วคูไม่ได้ทำการพิมพ์ว่าจุดจุดจุดใส่ผมนะครับโอ้โหแบบว่าพี่ชายโคตรดึงฟอร์มจัดแม่งฟอร์มตึงจัดอะโอ้โหไอ้เฮียแม่งดึงจัดอะคือแม่งคงคิดว่าผมสแปมทำเฮียไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมทำการให้มันแก้มืออีกรอบนะครับมาที่ฉากต่อมานะครับ แม่งเล่นมุกเดิมเลยนะครับนับสามสองแล้วแม่งเปิดนะครับแต่คราวนี้นะครับผมรู้ทันนะครับไออีอีอูแออูแออูแอ ผมกับมันนะครับสู้กันมาด้วยความตึงมือนะครับอย่างยาวนานนะครับแต่สุดท้ายนะครับผู้ชนะก็มีเพียงคนเดียวนะครับไม่มันก็ผมนะครับ แล้วก็ปิดเกมนะครับเอ้า มึงใครเนี่ยเฮ้ย โอ้โห จู่ๆก็มีไก่มาแย่งคิวนะครับผมผมนี่ก็งงเลยนะครับ
อ่ะอันนี้ใครอะ ใคร
มึงใครเนี่ย
เมื่อกี้นะครับได้มีไก่มายุ่งนะครับมันก็เลยทำการหัวร้อนเล็กน้อยนะแบบว่ามีตัวมาเสือกเอออะไรวะโอ้โหคือแบบว่าพี่ชายอาการเริ่มมาแล้วนะครับ ฉากต่อมานะครับผมกำลังตีไก่ไก่ตัวอยู่นะครับจนมันใกล้ตายนะครับ ผมกำลังตีกับมันจนเลือดแดงนะครับแล้วจู่นะครับไอ FC คนนั้นก็เดินมาเหมือนจะมาล้าผมนะครับแต่ไม่ให้กินผมไงผมฆ่าก่อนไงโอ้โหชิวๆอ่ะ แล้วจู่ๆนะครับมันก็ได้ทำการเปิดผมต่อนะครับและทำให้เกิดเป็นศึกรอบที่สามนะครับ แต่คราวนี้นะครับแม่งไม่ได้มาเล่นๆไอ้เหี้ยกูดูแม่งจะไปแข่งโปรลีกให้ดูมันเล่นดิ
Un video más, mi gente, para perder el tiempo, empecemos.
หลังจากที่มันทำการชนะผมได้นะครับ skill ปากก็เริ่มมานะครับ แม่งทำการพิมพ์ว่านะครับคนดังเล่นได้แค่นี้หรอ ไม่เท่าไหร่ไม่สแปมก็แพ้กูโอ้โหไอสัตว์กูโมโหจัดกูลุกขึ้นยืนเลย ไม่ใช่อะไรเกงในเข้าวินไอสัตว์กลัวเกงในออกวินแป๊บ มาไอสัตว์กูนั่งต่อละโอ้โหทุกคนดูมันพิมพ์ดิทุกคน แม่งดูถูกผมจัดเอ๊ะแม่งด่าทีกูเสียวไปยันพรุ่งนี้เลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแก้มือมึงรู้จักอุจิวะ ReFlexz น้อยไปละเดี๋ยวมึงโดนกูบอกเลย ผมไม่ทำการเข้ามาเปิดมันกอดด้วยความโทสะนะครับ ผมการ combo มันอย่างเมามันนะแบบว่าเมาท่อมเลยนะครับ แต่มันทำการออก combo ผมนะแล้วส่วนผมนะครับอ๋อนี่ฉันกำลังจะแพ้อย่างนั้นเหรอ ขออนุญาตเอาจริงเลยนะบ้ากัน
ขอสิบตัวละครที่โคตรจะเหมือนพี่หน่อยได้ไหม
เหมือนซาสึเกะมากกว่า
ด้านไหนครับ
ด้านความหล่อครับพี่
ในโค้ชเหมือนซาสึเกะได้ไหม
Anyone who criticizes my way of life were to come forward, I'd turn around and kill every single one of their loved ones, so that they too could grasp what it's like to experience this hatred of mine.
See twelve they on your ass. In the coupe and I like going fast. Doing a hundred eighty on the dash. I'm in that race smoking on that gas. Hoes up talking, bitch, I never asked. You was a bum nigga, that's a fact. Rest in my pocket feeling really bad. Fuck it, it's two hundred in a cash.
หลังจากที่ผมทำการชนะมันได้นะครับมันก็เลยทำการพิมพ์ว่าคนดังเลื้อนจัดเล่นแต่ตัวโกงสแปม ผมถึงกับพูดว่า กูผิดอะไรเนี่ย
อย่าไปสนใจไอ้เป๋ไปเลย แม่งเสียเวลาทำมาหากิน
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอะ
ตบกูทำไมเนี่ย เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย มึงไม่เคยตบกูเลยนะเว้ย
ก็นี่
อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ
ฉากต่อมานะครับผมไปทำการ combo มันเกือบตายเลยนะครับ แต่มันก็ทำการแปลงร่างสวนผมนะครับโอ้โหกลัวจัดเลยจ้าฟบฟบกลัว ฉากต่อมานะครับผมไปทำการใช้วิชานินจานะครับคาถาวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ แต่บอกเลยนะผมไม่ได้หนีธรรมดานะครับ รอดูฉากต่อไปนะครับ
我らは蛇を脱した。これより我ら小隊は名を鷹と改め行動する。鷹の目的はただ一つ。我々は。
木の葉を潰す。
ไข่ยัดใส่เอาไส้ยัดไข่ หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ แครอทอีกพริกหยวกพวกเผ็ด เขียวเสด็จเสร็จบล็อกเคอรี่ ผัดหมูสับใส่กับสามเกลอ ผักที่เธอหั่นไว้ใส่สี ซอสหอยหิวซีอิ๊วคิวมี
Uh, and this bitch trying to handle me. Uh, yeah, I pull up in game, yeah. You can go out on the chain. We can put you on the shirt. I get five in the chain. I can show you how to twerk.